ไง สวัสดีจ้า อ้าวว่าไง เรียกฉันมาเหรอ ว้าว สีผมเธอแซ่บมากๆเลยล่ะ <laughs> เพราะว่าฉันเป็นตุ๊กตาย้อมสีผมได้ยังไงเล่า ว้าว จริงเหรอ ฉันก็อยากย้อมผมบ้างเหมือนกันน่ะ จะได้เป็นงานฮาโลวีนสวยๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะได้สิจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเธอต้องออกจากกล่องก่อนนะ โอ้ยถ้างั้นช่วยฉันออกไปทีสิ <laughs> เรื่องนี้ไม่ยากเลย เดี๋ยวไปตามพี่ไบค์ก่อนนะ รอแป๊บนึงนะ เร็วๆนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม ก่อนที่เราจะไปย้อมสีผมน้องกัน เราก็จะต้องทำการแกะกล่องน้องก่อน ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นบาร์บี้ภาคใหม่ล่าสุด กับชื่อภาค Princess Adventure นะครับ ซึ่งในเรื่องราวเนี่ยก็คือบาร์บี้เขาได้มีโอกาสไปยังประเทศประเทศหนึ่งแล้วเจอกับเจ้าหญิงอามิเลียครับ แต่เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนะฮะติดตามได้ทาง Netflix วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ด้วย แต่พี่ไบร์ทจะเป็นอะไรไปทำอะไรนั้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้รู้กันอย่างแน่นอน มา มาแกะกล่องกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบาร์บี้นะครับ โอ้โห อันนี้คือโลโก้ของ Barbie Princess Adventure นะครับ โลโก้สวยมาก เป็นแบบแบบวิงวิง ตัวกล่องนะครับ สวยมาก เป็นสีชมพู แล้วก็เป็นรูปปราสาท มีแบบสายรุ้งนะครับ ยิงออกมานะครับ นี่นอกจากตัวแล้วยังมีอุปกรณ์ด้านข้างด้วยนะครับ ซึ่งภาพด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนๆนะครับ ที่ออกมาใน Princess Adventure เช่นเดียวกัน คือปกติเขาออกมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอออกมาในภาคนี้เขาก็มีการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะ มีทั้งเรเน่ นิกกี้ เคน บาร์บี้นะครับ แล้วก็มีเดซี่นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทของบาร์บี้เช่นเดียวกัน มาเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องแบบว่าฉีกแล้วคือแบบพังเลย <laughs> เป็นกล่องแบบฉีกแล้วพังเลย ว้าวอุปกรณ์ที่ให้มามีเยอะมาก แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะบาร์บี้ของเราก็จะมีมงกุฎสีชมพูด้านบนนะครับ ส่วนตัวเสื้อกั๊กเนี่ยจะเป็นเสื้อกั๊กสีม่วงนะครับ แล้วก็มีขน fur เป็นสีม่วงๆด้วย ตัวเดรสนะครับจะเป็นสีชมพูแล้วก็มีสกรีนคำว่า love นะครับคำว่า happy นะครับ believe นะครับเป็นฟอยล์สีชมพูวิงวิงเป็นแบบผ้าชีฟองและเป็นเหมือนกระโปรงหางปลารองเท้านะครับจะเป็นรองเท้าผ้าใบสีเขียวมิ้นท์แต่ถ้าเราไม่ชอบคู่นี้นะครับเขามีมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นรองเท้าส้นตึกสีชมพูวิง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 สีเข้ากับชุดเลยนะครับอันนี้มีแว่นตาสีม่วงมาให้หนึ่งอันชึบ มีสร้อยคอสีเงินมาให้ชึบ โทรศัพท์มือถือ กระเป๋า แล้วก็มีน้องหมานะครับใส่มงกุฎมาเหมือนกับบาร์บี้มาให้หนึ่งตัว บาร์บี้รุ่นนี้นะครับก็จะขยับแขนได้นะครับขยับขาได้นะครับตรงหัวฟืบว้าวหล่นเลยตัวชุดนะตัวเดรสนะครับกับตัวแจ็คเก็ตเนี่ยก็คือแยกถอดจากกันได้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปย้อมสีผมน้องกันนะครับแต่ก่อนที่จะย้อมสีเราจะต้องถอดชุดออกก่อนนะเพราะว่าชุดอาจจะเลอะได้แต่น้องอามาย่าต้องถอดชุดเธอหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าฉันใส่เสื้อพลาสติกนะไม่เลอะอย่างแน่นอน
โอเคได้อะงั้นมาถอดเสื้อบาร์บี้ออกก่อน
นี่เรนแล้วฉันจะทำสีผมได้จริงๆหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ยังไงก็ต้องลองดูกันก่อนแน่โอ้ยฉันตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ
มาครับเรามาลองดูกันว่าอุปกรณ์ทำสีผมของเรนจะสามารถทำผมของบาร์บี้ให้เป็นสีเหมือนน้องเรนได้หรือเปล่านะครับมาเริ่มกันที่ช่อแรกเราจะใช้ตัว Magic Clip นะครับที่เป็นสีแบบสีสามโทนในการใส่เข้าไปที่ผมพร้อมไหมพร้อมนะหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดด้วยไอ้ยานี่ไงก็จะเป็นโทนสีม่วงสีฟ้าสีเขียวนะครับแต่มองไม่ค่อยออกเลยเพราะว่าสีผมเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเป็นเฉดสีเหลืองอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวขอลองใหม่อีกด้านหนึ่งแล้วกันทีนี้เราต้องแผ่ผมดีๆให้แบบว่าผมเต็มสีตรงนี้ก่อนแผ่ผมดีๆแบบนี้อ่ะกดลงไปฟึบฟึบฟึบอ่ะลูดเลยฟึบอ่าอันนี้สีออกครบเลยทั้งสีเขียวสีม่วงนะครับแล้วก็สีชมพูนะครับนะเฮ้ยสวยอยู่เด้อเป็นผมแบบสีลุ้งๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาละเลงสีม่วงต่อนะครับ เติมสีม่วงเข้าไป อุ๊ยเลอะหน้าเลอะหน้าน้องเดี๋ยวเราเช็ดออกหน่อยงั้นเรามาเติมสีส้มกันหน่อยนะครับ สีเหลืองพี่ไบจะไม่ใส่นะเพราะว่ามันมองแทบไม่ออกเลยอะ่ะสีส้มก็มองแทบไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าผมน้องเป็นสีบลอนด์อยู่แล้วแต่ก็จะมีแบบความเข้มขึ้นนิดนึง นะแล้วพี่จะใช้นะครับ glitter สีฟ้านะครับแต่งให้น้องเล็กน้อยโอ้โหน้อยไหมเนี่ยไม่น้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างเรน
อุ้ยตายแล้วสวยเห็นไหมย้อมสีติดด้วยแหละโอ้ยฉันดีใจมากๆเลยอย่างนี้ก็ไปงานฮาโลวีนได้อย่างสวยสดงดงามแล้วล่ะสิใช่แล้วล่ะ <laughs> สวยโอ้ยตายแล้วอืมสวยกว่าฉันอีกนะเนี่ยไม่จริงหรอกเธอน่ะสวยกว่าอืมโอเคฉันสวยกว่าฉันยอมรับ <laughs> อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะย้อมสีผมเลิศๆแบบนี้ทำยังไงล่ะโอ้ยไม่ยากเลยก็สามารถไปซื้อฉันเลยอามาย่าเรนนะคะมาจากเรนโบว์ไฮได้ที่ร้าน PONYTHShop ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานหรือใครนะคะอยากจะสั่งออนไลน์ก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PONYTHShop ได้เลยค่ะว้าวสุดยอดไปเลยดูสิมี glitter วิงวิงที่ผมด้วยอะเฮ้ยสวยจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวฉันอยากจะย้อมอีกเลยอะอ่างั้นเดี๋ยวฉันต้องขอตัวไปย้อมบ้างดีกว่านะอ่ะฝากให้เธอลาน้องๆกันแล้วกันฉันไปก่อนแล้วล่ะอุ๊ยย้อมผมแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนสีผมกลับล่ะทำได้หรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ล้างออกนะคะ หายห่วงเลยค่ะ สีกลับมาปกติเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมค่ะ สวยไหมคะน้องๆ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามดู Barbie Princess Adventure ได้ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ทาง Netflix ด้วยนะคะ ส่วนคลิปสนุกๆของพี่ไบค์ยังมีอีกมากมายสามารถกดดูได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายตายแล้วสวยมากเลย สมแล้วที่เป็นเจ้าหญิงเนี่ย Princess Adventure Try it on.